วันนี้ก็เป็นวันที่ตั๊กจะไปทำพาสปอร์ตแล้วนะคะ วันนี้ตื่นสายมากๆเลยนะคะ ตื่นมาแปดโมงเช้านะคะ ตั้งปลุกไว้ก็ไม่ตื่นนะคะ แต่ก็ไม่รีรอนะคะ รีบอาบน้ำแต่งตัวลงมากินข้าวก่อนเลยนะคะ กินเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้มีไข่ดาวสองฟองด้วยนะคะ พี่ๆพนักงานเขาเดินมาถามว่าอยากได้เมนูไข่ไหมนะคะตั๊กก็เลยบอกว่าเอาเป็นไข่ดาวก็ได้นะคะ วันนี้พิเศษกินข้าวอร่อยหน่อยนะคะ มีไข่ดาวด้วยนะคะ กินข้าวเสร็จตั๊กก็ขึ้นไปบนห้องนะคะ ไปเก็บกระเป๋าเก็บเสื้อผ้านะคะ แล้วก็ลงมาเช็คเอาท์นะคะ ตั๊กบอกพี่พนักงานเขาว่าตั๊กฝากกระเป๋าไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตั๊กไปทำพาสปอร์ตแป๊บหนึ่งนะคะทำเสร็จตั๊กก็จะรีบกลับมาเอานะคะ ระหว่างทางที่เดินไปหน้าเซ็นทรัลนะคะ ตั๊กก็เห็นคนนั่งอยู่นะคะ ตั๊กก็เลยหยิบให้นะคะ ก็จะทำให้แบบนี้ตลอดนะคะ ไม่ว่าตั๊กจะไปที่ไหนนะคะ ถ้าเห็นคนขอทานตั๊กก็จะให้สิบบาทยี่สิบบาทนะคะ เพราะว่าตั๊กไม่ค่อยมีเวลาไปทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงหน้าเซ็นทรัลอุดรธานีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบโมงเช้านะคะสถานที่ทำพาสปอร์ตจะเปิดสิบโมงนะคะ แต่เซ็นทรัลจะเปิดสิบโมงสามสิบนะคะ เขาจะให้เฉพาะคนที่มาทำพาสปอร์ตเท่านั้นนะคะ ขึ้นมาได้นะคะ ก่อนเวลานะคะ พอเดินเข้ามาในห้างนะคะ เราก็ตรงไปที่ลิฟต์เลย แล้วก็กดลิฟต์ชั้นสามนะคะ ออกจากลิฟต์ก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ก็จะเป็นที่ทำพาสปอร์ตแล้วนะคะ ตักจองคิวไว้สิบโมงสามสิบนะคะ แต่ว่าตักอยากมาก่อนนะคะ ขี้เกียจรอบ่ายโมงนะคะ ตักก็เลยถามพี่เขาว่าทำได้ไหม เขาบอกว่าได้ไปบอกพนักงานที่อยู่ในนั้นเลยตอนที่เราไปต่อคิวนะคะ มันก็จะมีอยู่สองช่องนะคะสำหรับคนที่จองคิวออนไลน์ไว้นะคะ แล้วก็แบบคนที่มาต่อคิวที่นี่นะคะ ตักก็เดินไปที่ช่องจองคิวออนไลน์ แล้วก็บอกพี่เขาว่าตักจะ walk in ตอนนี้เลยนะคะ ไม่รอบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะคะ พี่เขาบอกว่านั่งรอประมาณ สี่สิบ นาทีเราก็ได้ทำแล้วนะคะ โชคดีมากๆเลยนะคะ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ ตอนที่ตักพาน้องออโต้ไปทำนะคะ ตักจะบอกว่ารอทั้งวันเลยนะคะ รอจนเหนื่อยรอจนง่วงเลยนะคะ ตักก็จองเผื่อไว้นะคะ เผื่อเวลาไป walk in แล้วมันได้ต่อคิวยาว ตักก็จะได้แบบเข้าคิวตัวเองอะไรแบบเนี้ยนะคะ ตักก็จะทำเป็นสิบปีนะคะขี้เกียจไปทำบ่อยนะคะเจ็ดวันก็ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ พอทำเสร็จตักก็กลับมาที่สว่างแดนดินนะคะ ห่างกันประมาณเจ็ดสิบกิโลนี่แหละนะคะ มาถึงก็ขับรถไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ เพราะว่าหิวมากๆเลยเมารถมากๆเลยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยนะคะ อันนี้คือห้าสิบบาทได้เยอะมากๆเลยนะคะ พอมาเปิดตู้เย็นที่บ้านนะคะ ถั่วพูตักจะเน่าแล้วตักก็เลยต้องเอามากินด้วยนะคะ เสียดายมากๆเลยยิ่งหาซื้อยากอยู่นะคะ พอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จตักก็จะไปรับน้องออโต้กลับมานะคะพรุ่งนี้ไปโรงเรียนตามปกติ แล้วก็พาสปอร์ตตานะคะ ถ้าทำเล่มใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือถูกยกเลิกไปแล้วนะคะ รอแค่เล่มใหม่อย่างเดียวนะคะ ถึงจะไปต่างประเทศได้นะคะ แต่ต่อไปนี้ตาก็จะถือสองพาสปอร์ตค่ะ